สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้พี่จะมาให้ดูนะครับว่า monster เยอะแยะมากมายมากหน้าหลายตาหลายแบบแบบนี้นะครับเอ่อธาตุลมเขาชอบขนาดไหนนะโดยที่เอ่อวันนี้เราจะเอาจีนมานะครับ แล้วก็จะจับยกนะทุกคนนะทุกตัวให้หมดเลยนะครับเออมาดูว่าเนี่ยมันทำเวลาได้ดีมากนะครับ เราเอาจงลี่มาด้วยนะครับ เพื่อกางโล่นะครับ เพื่อให้
固若金
อ่าเวลาจับยกเราจะได้แบบสบายๆนะมาถึงให้จับยกก่อนเลยครับ อย่าให้แบบมันต้องตั้งตัวกลางพลังอะไรนะครับ ทุกคนครับเนี่ยจับยกแล้วก็รวบกลับมาครับ เติมไฟนะทุกคนนะแล้วก็ยกอีกครับ ไม่ต้องให้ตั้งตัวครับ แบบนี้เลยครับโยนขึ้นไปครับ แล้วก็รวบครับทุกคนครับ คือจีนเนี่ยตัว skill ของเขามันก็ cooldown เร็วด้วยนะที่พี่ใส่ดาบรี skill นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยติดนะมันไม่ค่อยติดรี skill ไม่เป็นไรครับทุกคนครับ แต่ว่าแค่ลำพังตรงนี้นี่คือสบายแล้วเราผสมไฟก่อนนะครับ ก่อนจะผสมลมนี่ผสมธาตุนิดนึงนะทุกคนนะอ่าเจอสามตัวอย่างนี้ก็เอาลมปัดเข้าไปเป็นวงๆครับทุกคนครับโอ้จงลี่โดนก็กางโล่หน่อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเขาก็จะรวบลงมาใช่ไหมแล้วก็รวบเข้ามาหากันครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็สังหารด้วยการบินครับทุกคนครับ เออตุ๊บเขาให้ครับเรียบร้อยครับ
又有工作了。
เห็นไหมง่ายไหมทุกคน
千里长驱。
เออนี่จัดการแช่แข็งกลางโลกนะครับ เติมไฟนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกคนครับรวบมารวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็จีนครับมา เรียบร้อยครับโยนขึ้นไปนะครับ ทุกคนครับตุ๊บเขาให้นะครับ รวบมาอีกหนึ่งทีครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ ไม่ได้ตั้งตัวครับทุกคนครับพี่บอกเลยว่ามี Dilation ไม่ได้ใช้พวกเนี้ยเออไม่มีโอกาสได้ใช้ Dilation มีแต่กระเด้งกระดอนแล้วก็ลอยไปลอยมาครับ แล้วก็โยนไปอีกหนึ่งรอบครับ ตุ๊บเรียบร้อยครับตายหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ และนี่ก็คือ วิธีการผ่าน Abyss นะครับ โดยการใช้จีนนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าเราจะใช้ร่วมกับเวนติจะใช้ร่วมคู่กับซูโครสก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะทุกคนนะยิ่งมันกระพือได้ ยิ่งยิ่งแบบจับยกได้สบายๆนะครับ ของก็ไม่ต้องแรงอะไรมากครับ เน้น recharge เอาไว้ heal เนาะตัวนี้พี่ก็นี่ใส่ดาบรี skill นะครับเออเหมาะสมที่สุดเพื่อเราจะได้แบบจับยกได้บ่อยๆนะทุกคนนะ artifact ก็เป็นลมสี่นะครับ เออ ก็เพื่อแบบเอามา debuff ด้วยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เอ่อกลุ่มดาวนะครับยังเป็น ซี หนึ่ง อยู่นะครับพรสวรรค์หกหกหกก็พอนะครับสำหรับการจับยกไม่จำเป็นต้องแรงครับ มันแรง มันแรงของมันเองนะมันตกลงมา มันแรงของมันเองครับ ใช้ก็ฟื้นฟู ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เอ่อ ตัวอื่นก็จงลี่ก็โล่หนาๆหน่อยนะครับ สักสี่หมื่นอันนี้ก็เอ่อแต่จริงๆแล้วด่านนี้ก็ไม่ อ่าถ้าไม่นับตัวเมกุนะ เกงกิก็ไม่ได้จำเป็นต้องหนาขนาดนั้น แต่ว่าเออมีมีหน่อยสักสี่หมื่นก็แนะนำไว้นะครับ คาซึฮะก็เป็นสาย damage นะครับ เป็นพลังโจมตีนะครับ มีแบบใส่ลมสี่นะครับ ก็ หกหกหก เหมือนกันนะครับ อ่ามีชำนาญ สี่ร้อย นะครับ มีอัตราคลิมีความแรงคลินิดหน่อยนะครับ พอใช้ได้ไม่มี recharge นะทุกคนนะ เสียงหลิงก็นี่ครับหอก recharge นะครับ อาวุธก็เป็นแบบผสมผสมนะครับ กลุ่มดาว ซี หก แล้วเนาะพรสวรรค์ หกหกหก นะครับ สถานะโดยรวมก็เน้นฟื้นฟูพลังงานนะครับ เนื่องจากใส่หอก recharge ก็เลยมี หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เนาะ ถ้าเป็นหอกอื่นก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรขึ้นไปก็ว่ากันไป โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ